ครับสวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องของ Channel นะครับ วันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆ ไป swap เหรียญนะครับนะ swap เหรียญไป swap เหรียญมานะครับ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยนะครับเราเอาพาย ไปซื้อ นะ สินค้า บางอย่างโดยตรงไม่ได้นะครับ ต้อง swap เป็นเหรียญ swap เป็นโทเค็นของ สินค้านั้นๆนะครับเช่นสมมุติว่าเราต้องการซื้อรถยนต์โตโยต้านะครับ เราก็ต้อง swap จากพายเนี่ยเป็นโทเค็นของโตโยต้าแล้วก็เอาโทเค็นนั้นแหละครับไปซื้อรถ นะครับ หรืออีกกรณีหนึ่ง เมื่อทาง Core Team นะครับ ประกาศ ให้พวกเราเนี่ย ชาว Pioneer เนี่ยสามารถ swap เหรียญพายนะครับ นะกี่เหรียญก็ช่างนะครับ นะ คือให้ได้เปรียบเป็นเงินสดนะครับ นะเราก็สามารถ swap จากพายเนี่ยครับ นะจะกำหนด กี่พายต่อสัปดาห์หรือกี่พายต่อเดือนก็แล้วแต่นะครับ เราก็ swap มาเป็น USDT นะครับ เมื่อเราได้ USDT เสร็จปุ๊บ เราก็โอน USDT เนี่ยครับหรือที่เรียกว่า withdraw เนี่ยครับ ไปที่ กระดานไทยนะครับไม่ว่าจะเป็น Binance ไทย Bitkub นะหรือ Satangpo นะครับแล้วแต่นะครับนะก็ประมาณนี้เราก็โอนเสร็จปุ๊บเราก็ไปขายในกระดาน นะครับ Bitkub Satangpo หรือ Binance ไทยนะครับออกมาเป็นเงินบาท แล้วก็ถอนเข้าบัญชีธนาคารแค่นี้เองครับนี้อ่ะทีนี้ ประเด็นคือ swap อย่างไรนะครับ เมื่อเราเปิด Pi Browser ขึ้นมานะครับ เราก็ไปที่ Wallet ครับ กดเข้าไปเลย นะครับ แนะนำล็อกอินเข้าสู่ระบบด้วย ลายนิ้วมือ นะรอสักครู่ นะครับ เสร็จแล้วก็ ไปที่เครือข่ายหลัก และมีสามเหลี่ยมเล็กๆครับ กดเข้าไปเลยครับ เราต้องไปที่เครือข่ายทดสอบของ PI นะครับ นะ ใช้เครือข่ายทดสอบของ PI เท่านั้นนะครับนะ เสร็จแล้ว ให้สังเกตมุมล่างขวามือจะมีคำว่าโทเค็นกดเข้าไปเลย นะครับ นะทีนี้เราอยาก swap เป็นอะไรนะครับ จะ swap เป็นอะไรนะ เอาหลักๆเลยนะครับ USDT นะครับนะกดเข้าไปเลยครับ นะครับ แล้วก็ไปที่ข้างบนครับ buy sell ซื้อขายนะครับ นะแล้วก็มากดคำว่า add market Pi ตรงนี้ครับ นะครับเสร็จแล้วก็มาแตะตรงนี้ครับ นะ select นะ add เนี่ยครับตรงนี้ครับ เราก็ไปกดที่ Pi นะครับ test Pi นะกดเข้าไปเลย นะครับ เสร็จแล้วเราก็มากดตรงนี้ครับ ตรงกลางที่มีลูกศรเอาวนไปเนี่ยครับนะเพื่อสลับนะให้พายไปอยู่ข้างบนนะครับ พอเราต้องการ swap Pi มันเป็น USDT นะครับไปเลย นะครับ ตอนนี้นะครับผมมีเหรียญที่สามารถ swap ได้อยู่ประมาณ 91 เหรียญนะครับ นะ ผมจะ swap สัก 10 เหรียญแล้วกันนะครับนะ10 พายนะครับนะ10 พาย นะครับพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ10 พาย นะครับ เราอยากรู้ว่าได้ เป็น USDT กี่เหรียญนะครับ ปรากฏดูรีวิวตรงนี้ครับนะกดเข้าไปเลย นะครับ ก็ 10 PI ได้อยู่ที่ 10 นะ USDT นะครับนะกดรีวิวอีกครั้งนึงครับ นะเห็นไหมครับก็จะบอกนะ เราต้องการ confirm swap นะ from test PI to USDT นะครับ จำนวน 10 test PI นะครับ ก็จะได้ 10 USDT โดยประมาณนะครับ ถ้าเราโอเคนะครับ กดคำว่า confirm ครับไปเลย เสร็จแล้วก็จะมี pop up เด้งขึ้นมานะครับ บอกว่า swap success นะครับนะ เสร็จแล้วก็จะมี pop up เด้งขึ้นมานะครับ swap success นะครับนะมีเครื่องหมายที่ถูกเรากดคำว่ายืนยันนะครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้เองนะครับอ่ะกลับไปที่โทเค็นเรานะครับ นะกากบาทออกไปนะครับ นะไปที่โทเค็นนะครับ มุมล่างขวามือ นะครับ มาดู USDT ครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้เป็น0ตอนนี้มีมาแล้วนะครับ เรามี USDT แล้วนะครับ 10.5 นะครับ แค่นี้เองครับนะแค่นี้เองง่ายๆนะครับอ้าวกลับกัน เราต้องการ swap USDT ไปเป็น Pi หรือไปเป็น PI นะครับ นะเราต้องการ swap USDT ไปเป็น PI นะครับแล้วก็กด USDT ครับ นะ buy sell ครับข้างบน นะครับ เหมือนเดิม นะครับ ต่อเลยกดตรงนี้นะครับ เราก็มากดคำว่า test PI นะครับ ตอนนี้เราต้องการ นะครับ swap USDT เป็น PI นะครับ กด max เลยครับข้างบนนะครับ max นะครับก็สไลด์หน้าจอขึ้นไปนิดนึง รีวิวครับกดเข้าไปเลย นะครับนะ Confirm swap from USDT to test PI นะครับก็จะได้อยู่ที่ นะครับ 10.53 US นะ จะได้ PI อยู่ที่ 9.8 นะครับเพราะว่ามันจะมีค่าธรรมเนียมนะครับมันมีค่าธรรมเนียมนะ 0.01 นะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ค่าธรรมเนียม 0.01 นะครับนะ เมื่อพร้อมแล้วก็กดคำว่า confirm swap นะครับกดเข้าไปเลย รอสักครู่ นะครับเรียบร้อยนะครับกดยืนยันเลยครับ อ่ะ กากบาทบนขวาครับเราไปดูโทเค็นเรานะครับ นะโทเค็นครับมุมล่างขวามือ นะครับ ตอนนี้ USDT เห็นไหมครับเป็นศูนย์แล้วนะครับ USDT เราเป็นศูนย์แล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการ swap Token นะครับ ต่อไปจะเป็นการ swap Token กลับไปเป็น เหรียญ PI นะครับสมมติว่าเราอยาก swap BTC แล้วกันนะครับเห็นไหม BTC นะหรือ Bitcoin นะครับนะกดเข้าไปเลยครับ นะแล้วก็ buy sell ครับ add market price นะครับ select นะครับ test pi หรือ test pi นะครับ นะครับ เราต้องการ นะ swap Bitcoin หรือ BTC กลับไปเป็น Pi เหมือนเดิมนะครับ กด max เลยครับนะ swap ทั้งหมดเลยนะครับ สไลด์หน้าจอขึ้นไปนิดนึงนะครับรีวิวก่อนครับนะ 0.001 นะ Bitcoin หรือ BTC นะครับก็จะได้อยู่ที่ 17.62 PI นะครับดูรีวิวนะครับ เห็นไหมครับผมบอกว่า confirm swap นะ from BTC to test PI นะครับนะจะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 0.01 นะครับนะ 0.01 นะครับเมื่อเราพร้อมแล้วก็ confirm การ swap ครับ นะ ขั้นตอนนี้รอสักครู่นะครับ ขึ้นอยู่กับสัญญาณเน็ตของแต่ละบุคคล นะครับโอเคนะครับ swap success เรียบร้อยนะครับ ยืนยันครับ นะครับ กากบาทบนขวา นะครับกากบาทบนขวา นะครับโทเค็น เห็นไหมครับ BTC ตัวนี้เป็นศูนย์แล้วนะครับนะเป็นศูนย์แล้วนะครับเพราะกลับมาอยู่ที่ test PI เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็แค่นี้เองครับนะง่ายๆนะครับ